ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามอดั้มซิ่งครับ นี่มา ลองจุดเทกันหน่อยครับ มีทั้งปูน มีทั้งทราย แล้วก็ดิน นะครับ ล้อล้น ล้อล้นจอมพระก็มาครับผม น่าจะให้วน ก่อนหรือเปล่า อันนี้น่าจะวน 3 รอบกันก่อนครับผม เสี่ยก้องก็มาครับ เสี่ยก้อง โอ้ ไปชม ช่างเอี่ยวลั่นทุ่งก่อน จัดสามช่า จัดเต็มไหม จัดเต็ม จัดเต็ม โอ้ จัดอย่างหนักเลย ยอดมากเลยครับ ตอนนี้ มาดูจุดเท ทรายครับผม
เช็คสี่ เช็ค ทดสอบ กราบนมัสการพระครูประสิทธิ์วุฒิคุณ รองเจ้าคณะตำบลไทรกันตัว
กำลังจะนำทรายเท
ต่อไปครับ
ลงครับ
กราบนมัสการพระครูจารุธรรมธาดาเจ้าคณะ ตำบลไทรกันตัว กราบนมัสการพระครูประสิทธิ์วุฒิคุณรองเจ้าคณะตำบลไทรกันตัว
คนมาร่วมงานเยอะมากเลยครับ
และพระเถรานุเถระทุกรูปครับที่มา ในงานพระป่า วัสดุก่อสร้างของ เอี่ยวลั่นทุ่งเชิฟเซิร์ฟครับทีมงานสายยูทูบเบอร์ ขณะนี้ขบวนพระป่าได้วนรอบสามโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอนำเรียนครับ
เดี๋ยวหาจุดเทกันก่อนครับ
ใน เจ้าของรถน้ำครับนำทีมในการโจทย์ ให้หันหน้าไปทิศทางเหนือครับไปทางทิศเหนือ ทุกทาง ครับหลังจากการจัดขบวนเรียบร้อยแล้วในการโจทย์ ก็จะเป็นพิธีทางสงฆ์ในการทอดถวาย จตุปัจจัยและวัสดุก่อสร้างครับที่
ประมาณ10 กว่าคันครับนี่มาร่วมบุญ
สายบุญสายคณะทุกสายที่มาร่วมบุญในงานพระป่าวัสดุก่อสร้างเพื่อสมทบทุนการสร้างศาลาการเรียน
วัดบ้านทำนบ
ของวัดบ้านทำนบ
โอ้ ทีเดียวโชว์ทั้งเดียวโชว์เลย เดี๋ยว โอ้ โอ้เสียกล้องโดน จัดควันเต็มเลย โอ้หล่อมากเลย
ไม่เป็นไรนี่หลักเลยกว่า
หล่อมาก
เปิดทางอีกช่องครับอีกช่องหนึ่งครับวิ่งคอนกรีต
เดี๋ยวครับ ซาโบ ลันทุ่ง ยาวเหยียดเลย น่าจะเอาเป็นปูนครับเลย รถบรรทุกสวย สวยมากเลย
สายบุญแบบนี้ครับมีมานานแล้วครับที่ทางทีมงานสายบุญได้จัด น่าจะช่วงที่ มี บ้านที่ถูกไฟไหม้ แล้วก็
ยูทูบเบอร์มาเยอะเลยครับ
รถมีรถครับ ทางรถที่จอดอยู่ด้านหน้า จุดเครื่องเสียงกองอำนวยการให้ช่วยขยับรถออก ขอนำเรียนให้ช่วยอนุเคราะห์ขยับรถออกเพราะว่ารถพ่วง จะถอยเข้า
ยังหาที่ลงครับลงทราย
คุณครูด้วยครับมิตซูบิชิสีขาวทะเบียน1กบ3869กรุงเทพมหานคร
จะลงหินตรงไหนครับผม ทักทายตีเล็กสายมันหน่อย
หัวหน้าทีมสายบุญหากเรียบร้อยแล้วให้แจ้งจุดอำนวยการด้วย
นะครับ ตีสวัสดีครับ
จะเป็นการทำพิธี
มาได้ นี่ครับผม
ทางสงฆ์หรือพิธีทอดถวาย
ครับ ร้อนมากเลย
วัสดุอุปกรณ์และปัจจัยที่ทางสายบุญ
ครับผม
ทางนำทีมโดย มี ทีมยูทูบเบอร์เป็นเอี่ยวลั่นทุ่งเชิบเชิบ สาวนุ่นนำซิ่ง
โอ้
ทุกทีมที่ผมไม่รู้จักครับที่มาร่วม เป็นสายบุญมาจาก บุรีรัมย์
ไปกับข้าวนุ่นนะ
ขอเป็น นาย ทีมงานพัฒน์ 3 คัน ที่เป็นก้อน อย่างเช่นปัจจัยหรือวัสดุก่อสร้างต่างๆให้แจ้งจุดกองอำนวยการเพื่อประชาสัมพันธ์ บอกกล่าวเล่าสู่
ตอนนี้รอเวลาเทครับ
พุทธศาสนิกชนหรือพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้มา
น่าจะลงทรายข้างศาลาใหญ่
ร่วมบุญ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องในเขตคุ้มวัด บ้านทำนบ